ก็วันนี้นะครับ Sararif เองก็เอารถ BYD ที่เกิดอุบัติเหตุเนาะแล้วก็ บุบแล้วก็ต้องมาเคลมประกันอ่ะ ก็ขั้นตอนในการทำนะครับ เราก็แค่เอาใบประกันนะครับ พร้อมกับกรมธรรม์เอาให้กับทางศูนย์นะครับ ซึ่ง Sararif เองก็มาที่ศูนย์หาดใหญ่ ซึ่งศูนย์หาดใหญ่นะครับจะอยู่ใน โชว์รูมของเดนซ่านะครับอยู่ตรงลพบุรีราเมศซึ่งเขาแยกออกจากตัว BYD ที่อยู่ในเมืองนะครับ ซึ่งตรงนี้มันใหญ่กว่าเยอะเลย ก็ลักษณะก็คือเราเองก็เอาตัวใบประกันให้เขา แล้วก็เขาเองก็จะเอาเอกสารอะไรต่างๆนะครับ เขาเองก็จะเอามาให้เราว่าเออเนี่ย เขาต้องทำอะไรบ้างเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ ซึ่งเคสเนี่ยครับประตูรถอะไรบุบนะครับ ซึ่งลักษณะตรงนี้มันเองก็จะเป็นจุดที่เขาเองก็ต้องเปลี่ยนเนาะเขาคงตัว flow ก็คือว่าเขาเองก็จะมีการเสนอใบราคาให้กับทางประกันก่อน ถ้าเกิดว่าประกันเขาอนุมัติอะไรเขาเองก็จะสั่งอะไรพอสั่งอะไรนะครับ สิ่งที่เขาทำต่อมาคือเขาเองก็จะโทรนัดแนะนะครับ เพื่อให้เราเอารถมาที่ศูนย์นะครับ เพื่อที่จะเอามาซ่อม ซึ่งระยะเวลาในการซ่อมอ่ะเราต้องเอารถมาจอดประมาณ เจ็ด วันเลยนะครับ นี่เองก็จะเป็นกระบวนขั้นตอนของการที่เรานะครับเอารถมาเคลม ก็ถ้าเกิดใครที่แบบเกิดอุบัติเหตุก็ลองเอาคลิปนี้นะครับไปเป็นประโยชน์เผื่อที่จะ ให้แต่ละคนได้เตรียมการทันนะครับ ว่าถ้าเกิดเกิดอุบัติเหตุต้องทำยังไงบ้างนะครับ ก็ถ้ายังไง เวลาเกิดอุบัติเหตุอ่ะก็ใบประกันนะครับ ที่เราทำประกันชั้นหนึ่งอะไรต่างๆอ่ะเก็บไว้ในเก๊ะรถอาจจะดีที่สุด แล้วก็มันเองก็จะมีเบอร์โทรที่เราสามารถโทรหา call center ได้ จุดนี้แหละมันเองก็จะเป็นจุดที่ทำให้เราอ่ะสะดวกสบาย แล้วก็ทำให้เราลดความวิตกกังวลในการตอนที่เกิดอุบัติเหตุ แล้วประกันเองก็จะช่วยอำนวยความสะดวกให้เราง่ายยิ่งขึ้นนะครับ นี่เองก็จะเป็นคลิปที่ Sararif เอามาแชร์ให้กับทุกคนนะครับ ที่ใช้รถก็ถ้ายังไงก็ใช้รถก็ระมัดระวังการใช้รถบนท้องถนนกันด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนขับรถอย่างปลอดภัยกันนะครับ สวัสดีครับ